เชิญท่านมนพรครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะที่ท่านได้เดินทางมาตอบกระทู้สดของดิฉันในวันนี้ซึ่งเกินความคาดหวังค่ะเพราะปกติกระทู้ถามสดที่ สังคมปฏิเสธความทำงานการทำงานของรัฐบาลหรือว่าความคิดเห็นในเชิงลบเนี่ยจะเห็นว่ารัฐมนตรีหลายท่านจะเลี่ยงที่จะไม่มาตอบกระทู้สดก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งนะคะท่านประธานที่เคารพคะ เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายวิชัยชัยมงคลนะคะเลขาธิการปปส ท่านเจเรมี่ดักรัสนะคะผู้แทนสำนักงานป้องกันยาเสพติดจากสหประชาชาติท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้เดินทางไป ตรวจสอบการยึดสารเคตามีนนะคะซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดหลังจากที่ปปสประเทศไทยได้รับแจ้งนะคะว่าจากประเทศไต้หวันว่า ทางประเทศไต้หวันได้รับสารแคลเซียมคาร์บอเนตจำนวนสิบหกตันยัดไส้ยาเคสามร้อยกิโลกรัมและยัดไส้สารยาเสพติดที่ส่งมาจากประเทศไทยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนต่อมาวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมทางประเทศไต้หวันได้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการแจ้งถึงรายละเอียดการส่งยาเสพติดชื่อบุคคลและสถานที่ตั้งซึ่งเป็นที่ซุกซ่อนยาเสพติดเหล่านั้นค่ะ เมื่อทางปปสได้รับแจ้งเหล่านั้นแล้วจากคำสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์เทพสุทินนะคะท่านบอกว่าการตรวจค้นในครั้งนั้น ได้เป็นการบูรณาการของโครงการสกัดกั้นยาเสพติด พื้นที่ทางอากาศยานเป็นความร่วมมือระหว่างตำรวจปราบปรามยาเสพติด ทหารศุลกากรการท่าและหน่วยงานทุกกลุ่มอาชีพโดยเฉพาะปปส ได้เข้ามาติดตาม เครือข่ายนี้นานมาถึงสองเดือนค่ะ จนกระทั่งแน่ใจแล้ว ตรวจสอบแล้ว แล้วถึงมีการกำหนดตรวจค้น ก็ปรากฏว่าสารจำนวน สิบเอ็ดจุดห้า ตัน ถูกจับ ในบริเวณโกดังมีมูลค่าถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วต่อมาเลขาธิการปปสนะคะก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์อีกค่ะว่าในวันยึดของกลางเหล่านั้นจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กระสอบในจำนวน หกสิบหก กระสอบที่เปิดไว้อยู่แล้วนั้นนะคะได้นำตัวอย่างมาสุ่มตรวจแล้วกับน้ำยาทดสอบก็ปรากฏว่าเป็นสารสีม่วงนะคะซึ่งตรงกับเป็นสารยาเสพติดแต่อีกร้อยอีกสี่ร้อยกระสอบนะคะที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบนั้นจะแน่ใจได้อย่างไรคะว่าจะไม่มียาซุกซ่อนอยู่ในกระสอบเหล่านั้นดิฉันได้ขึ้นสไลด์ให้เห็นถึงไทม์ไลน์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยาค่ะ ต่อมาก็วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ที่ปปส.ได้บุกจับที่โกดังนะคะ ย่านบางปะกง แล้วขนย้ายไปที่โกดังลาดหลุมแก้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นเวลาถึง เก้า วัน นี่เป็นความคลางแคลงแล้วก็สงสัยของคนไทยทั้งประเทศค่ะว่าเหตุไฉนจากสารเสพติดเคตามีน จึงกลายมาเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟต ดิฉันจึงขอตั้งคำถามถึงท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งเป็นคำถามชุดแรกค่ะ คำถามชุดแรกของฉันคือว่าในการแถลงข่าวการจับกุมเคตามีน สิบเอ็ดจุดห้า ตันในครั้งนี้จะเป็นจริงหรือไม่ แต่วันนี้ ก็เกิด คำถามอย่างนี้แล้วก็ทำให้ประเทศไทย ได้เสียรังวัดไปในสายตาของชาวโลกแล้วค่ะ ถ้าเป็นจริงอย่างนั้นก็เท่ากับว่าประเทศไทยเป็นแหล่งยาเสพติด และไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนที่จับยาเสพติดได้สูงขนาดนี้ หรือถ้าไม่เป็นจริงทั้งหมด แปลว่าที่ท่านแถลงไปนั้นเป็นเท็จ คำถามคือท่านต้องการอะไรจากคำแถลงเหล่านั้น คำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ อาจจะจริงบ้าง ไม่จริงบ้าง ก็ยิ่งจะเสียหายหนักค่ะ เพราะคำถามเกิดขึ้นมากมายในสายตาของคนไทยและชาวโลก นั่นก็เพราะว่าความเชื่อถือภาพลักษณ์ที่มีต่อการทำงานของรัฐบาล ที่มีต่อการทำงานของปปส. ยิ่งทำให้ดิฉันเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มี ความมาตรฐานไร้มาตรฐานในการทำงาน เพราะจริงๆแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่เคยใส่ใจในการปราบปรามยาเสพติดอย่างแท้จริง นี่ทั้งหมดทั้งมวลคือคำถามแรกค่ะ ท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผม นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขออนุญาตท่านประธานได้ตอบ กระทู้ถาม สดของ คุณวรรณพรเจริญศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากนครพนมพรรคเพื่อไทย ท่านได้ลำดับ เหตุการณ์ ตั้งแต่ต้น จน มีคำถามที่ออกมา ที่กล่าวถึง ผู้นำของรัฐบาลว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของ การปราบปรามยาเสพติด ในข้อเท็จจริงแล้วผม ต้อง เรียนกราบเรียนท่านประธานว่า พระท่านนายกรัฐมนตรี ให้ความสนใจกับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด อย่างสูงสุด อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนใน อดีต และเรายืนยันได้ ในสถิติและตัวเลขหลายอย่าง ซึ่งอันนี้ ถ้าหากมีเวลามากพอผมจะพูดถึงแนวทางใหม่ๆของการดำเนินการปราบปรามยาเสพติด ของประเทศไทยและแนวทางต่างๆที่มันจะออกมา ท่านได้ถามว่าคำถามมันจะเกิดความเสียหายและทำให้ ผู้คนทั้งโลกได้เห็นว่า ประเทศของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นดินแดนแห่งยาเสพติดที่มีปริมาณมากมายมหาศาล ผมอยากเล่าให้ฟังว่า ในเรื่อง ของปริมาณ ยาเสพติดจริงๆแล้ว มัน ควรมีเท่าไหร่อย่างไร คือมันไม่ใช่สิ่งที่ผมได้ประเมินเองหรือปปส.ของประเทศไทยเราเนี่ยประเมินเองว่า ยาเสพติด มีเท่าไหร่อย่างไร จากการประชุม เกี่ยวข้องผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ในภูมิภาคและ ยาเสพติดโลก ยู เอ็น โอ ดี ซี เป็นหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดของโลก ดี อี เอ เป็นหน่วยปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐอเมริกาที่ประจำในภูมิภาคนี้ตั้งออฟฟิศอยู่ในประเทศไทย ได้มีการพูดคุยกันว่า ยาเสพติด ที่ผลิต สามเหลี่ยมทองคำจากสามเหลี่ยมทองคำปีหนึ่งมีมูลค่าประมาณ หกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ หกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเป็นเงินเท่าไหร่ท่านก็เอาสามสิบคูณดูมันคือ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน หนึ่งจุดแปด ล้านล้านมัน เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ งบประมาณของประเทศไทย เพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจอะไรเลยครับว่าตัวเลขที่ออกมานั้นมันจะมากไปทั่วโลกไม่จริงครับ สามเหลี่ยมทองคำ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน เป็นตัวเลขที่ผมมองดูแล้ว ว่าถ้าหากว่าเรา ยังดำเนินการในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด เหมือนกับในรัฐบาลที่ผ่านๆมา ไม่สามารถแก้ปัญหายาเสพติดได้แน่ เรากำลังเพิ่มแนวทางในการดำเนินการและต้องเรียนว่า ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเป็นผู้ที่จะช่วยทำให้งานนี้ เดินไปได้อย่างง่ายดาย ถ้าหากว่าเราได้พิจารณาลงลึกถึง ประมวลกฎหมายยาเสพติดที่เสนออยู่ในการพิจารณาของรัฐสภาอยู่ในขั้นตอนของ กรรมาธิการกำลังแปรยติ เพื่อจะให้แนวทางในการดำเนินการใหม่ที่ออกมาจากการจับแบบเดิมๆแถลงข่าวแบบเดิมๆเนี่ย เราจะมาเป็นการยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดถ้าตรงนี้ดำเนินการเสร็จด้วยกฎหมายประมวลกฎหมายยาเสพติดของประเทศเราเนี่ยได้เรียบร้อยออกมาเป็นรูปแบบของสากลซึ่งในขณะนี้เรากำลังดำเนินการ มีการแปรยติในเรื่องของ value based substitute asset คือการยึดทรัพย์ และทดแทน ในส่วนที่ผู้ค้า ค้ามากี่ปีแล้วสมมติว่าค้ามาสิบปี ปีหนึ่ง คณะกรรมการได้พิจารณาคำนวณแล้วเขามีรายได้ เมื่อเขามีรายได้ ปีละหนึ่งร้อยล้านถ้าสิบปี ก็เป็นพันล้าน Value Based Substitute Asset ตรงนี้จะยึดทรัพย์ย้อนหลัง นะสภาผู้แทน รัฐสภากำลังพิจารณาในเรื่องของการดำเนินการตรงนี้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ช่วยถ้าหากว่าเราได้ศึกษาตรงประมวลกฎหมายยาเสพติดแล้วจะเห็นว่าแนวทางของการดำเนินการในสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเห็นว่า รัฐบาล นะครับรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในการดำเนินการและหาแนวทางใหม่ๆและในวันศุกร์นี้ ก็จะเป็นวันที่เราจะคิกออฟ การปราบปราม ในแนวทางใหม่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องคือตำรวจทหาร อัยการปปส ปปง ตลอดจนถึงศาลสถิตยุติธรรม ให้มา ดำเนินการสัมมนาเป็นแนวทาง ของการดำเนินการในรูปแบบของการดำเนินการทางคดีและ ในสิ่งที่ เราได้ดำเนินการมากันมาในอดีตพรบ ยาเสพติดปีสองสอง และพรบมาตรการของปปสที่เดียวอยู่ปีสามสี่ และไม่สามารถสาวถึง ผู้ประกอบการหรือผู้ค้าหรือรายใหญ่ได้เลยหรือได้น้อยมากปีหนึ่งที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า รัฐบาลไหนๆก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะปีหนึ่งยึดทรัพย์ได้ไม่ถึงหกร้อยล้านบาท เป็นเรื่องเล็กน้อย ผมก็บอกแล้วไงครับว่ายาเสพติดที่มันผลิตที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย มัน หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทมันมากมายมหาศาลแต่เรายึดได้แค่หกร้อยล้านบาทเราไปหลงงมงายกับการที่ ยึดยาบ้าเคตามีนไอซ์ต่างๆแต่ผมคิดว่าเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เดินมาได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากอยากทำคือการทำการปราบปรามให้สิ้นซากนั่นคือการยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดตรงนี้และเชื่อมั่นว่าการดำเนินการตรงนี้นะครับ ไม่เพียงแต่เราไปแถลงเคตามีนที่บางปะกงเท่านั้นเมื่อเช้านี้เนี่ยผม ได้รับรายงานจากปปส.ได้ดำเนินการออกจับกุมปราบปรามยึดทรัพย์สืบเนื่องมาตั้งแต่ วันที่สิบแปดตุลาคมและตามยึดทรัพย์มาตลอดนะครับในพื้นที่เครือข่ายนะครับท่านตรงติดตามดูว่าได้ไม้กองใหญ่ที่เห็นอยู่แล้วก็ได้ ดอลลาร์สามล้านกว่าดอลลาร์เป็นเงินเก้าสิบกว่าล้านบาทและเงินในบัญชีอีกสามสิบล้านบาทเราดำเนินการในลักษณะของการยึดทรัพย์ตัดวงจรมาตรงนี้แต่สำหรับในเรื่องของ การตรวจสอบเคตามีน ต้องเรียนว่าท่านเข้าใจอย่างดีเลยว่าเราได้รับรายงาน ขอความร่วมมือจากจีนไต้หวัน เมื่อเขารายงานขอความร่วมมือมาเราก็เข้าไปตรวจสอบในกูดังดังกล่าวท่านก็เห็นว่าผมเนี่ยไม่เคยไป ออก แถลงในเรื่องของการจับกุมเม็ดยาเลยเพราะว่าผมบอกแล้วไงครับว่าแนวทางใหม่ของผมคือการปราบปรามตัดวงจรยึดทรัพย์เครือข่ายนะครับถึงรากถึงโคน ต้องทำอย่างเด็ดขาดผมไม่เคยไปแถลงเลยแต่งานนี้ เป็นงานที่ที่ผมรับแจ้งจากปปส.ว่า เป็นก้อนใหญ่เป็นรายใหญ่และมีเครือข่ายมาจากประเทศจากต่างประเทศที่แจ้งมาแล้วก็ได้ตรวจเช็คแล้วว่าเป็นสีม่วง เข้าใจว่าเป็นเคตามีนรายใหญ่ล็อตใหญ่ที่สุด ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถ้าหากว่าผมไม่เข้าไปแถลงหรือไม่ไปดู มันเป็นการละเลยแต่ผมปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ว่าผมจะเชื่อว่าเป็นเคตามีนหรือไม่อย่างไรผมปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะมันสองแนวทางมาตรงกันคือจากไต้หวันเขาก็บอกว่าเขาจับเคตามีนได้นะส่งจากประเทศไทยแล้วก็ ปะปนไปกับ เคมีภัณฑ์อื่นๆนะครับและในส่วนของปปส.ก็ได้ test kit ที่เคยใช้อยู่ประจำนะครับเป็น ยี่ห้อ โคบอล ไทโอไซยาเนต นะครับหากเป็นเคตามีน ก็จะแสดงออกมาเป็นสีม่วงมันก็ม่วงแล้วมันก็ได้ข้อมูลมาจาก จีนไต้หวันมันปฏิเสธไม่ออกนะครับมันก็ต้องไปแถลงเมื่อไปแถลงการดำเนินการเรียบร้อย อย่างไรหรือไม่นะครับหลังจากแถลงข่าวแล้วในวันแถลงข่าวผมและเลขาธิการปปส.คนใหม่ท่านใหม่ก็ได้พูดแล้วว่ามันเป็นการตรวจสอบในส่วนของการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งมันจะต้องไปสู่ที่แลบ และวันนี้ก็ปรากฏออกมาชัดเจนแล้วครับว่า หกสิบหกกระสอบแรกกระสอบละยี่สิบห้ากิโลเนี่ยเป็นสารสีม่วงนะครับเป็น ไตร โซเดียมฟอสเฟต และส่วนที่เหลืออีก สี่ร้อยหก กระสอบ เมื่อวานนี้ก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้นโดยใช้เทสคิทอันเดิมอีกนะครับก็ปรากฏว่าเป็นสีม่วงทั้งหมด แต่ในสีม่วงทั้งหมดอีกสี่ร้อยหกกระสอบนั้นจะมีสารอย่างอื่นจะมีเคตามีนหรือจะมีอีเฟดีนสารตั้งต้นก่อต้นของยาบ้าและยาไอซ์อย่างไรหรือไม่ไม่ทราบขอใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ในรายละเอียดต่างๆจะแถลงให้ทราบผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของการแถลงผมยอมรับได้ว่า เราผิดพลาดแต่ผิดพลาดในทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้ผิดพลาดเพราะความเผลอเลอหรือว่าเรา เลินเล่อประมาทอะไรทั้งสิ้นนะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการไปทางเส้นทางอย่างนั้นแต่ผมเรียนยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า ในปีนี้ การปราบปรามยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดผมได้ประกาศในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แล้วว่า หกพัน ล้าน นะเริ่มต้นมาผมเข้ามาเนี่ยรับตำแหน่งเขายึดทรัพย์อายัดทรัพย์สินได้ปีละหกร้อยล้าน แต่ผมจะทำให้ได้ หกพัน ล้าน นะครับผมยืนยันกับท่านทั้งหลายและในวันศุกร์นี้เป็นวันที่คิกออฟนโยบายผมจะขอร้องให้ประธานที่มาเปิดงานในวันศุกร์เนี่ยให้ให้นโยบายกับทุกจังหวัดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมไปตอบกระทู้แยก ของท่านนิยมเวสกามานะครับผมก็เรียนไปแล้วว่า อีกจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทเพราะมีการค้าขายยาเสพติดกันทุกหย่อมหญ้าทุก จังหวัดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าหากก็จะทำให้เป็นประโยชน์กับทั้ง สังคมทั้งหมด ช่วยรวบรวมถ้าหากว่ามีข้อมูลบอกผมมานะครับผมคิดว่า เราจะดำเนินการใหม่ในแนวทางเสริมจากแนวทางที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านมนพรถามได้อีกหนึ่งครั้งครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะคำถามแรกที่ท่านรัฐมนตรีได้ตอบดิฉัน เป็นเพียงทฤษฎีท่านมองที่ปลายเหตุ ของการยึดทรัพย์แต่วันนี้ท่านพูดถึงการที่จะต้องคิกออฟอบรมสัมมนาที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้ว ว่ารัฐบาลได้ใช้เงินในการอบรมสัมมนาไปในหน่วยงานราชการเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ผลสัมฤทธิ์ไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใดยาเสพติดกลับเพิ่มมากขึ้นค่ะท่านประธานคะดิฉันมีคำถามที่สองค่ะว่าเหตุใดในการย้ายสถานที่ที่มีการตรวจสอบของกลางทำไมถึงไม่มีการปิดล้อมพื้นที่ประกาศเป็นเขตหวงห้ามและตรวจสอบให้ครบถ้วนเสียก่อนจึงย้ายมาเก็บในโกดังที่เกิดข้อสงสัยฉันขอขึ้นภาพสไลด์ที่สองค่ะ ว่าระบบการขนส่งนั้นรัดกุมพอที่จะไม่หลุดรั่วไหลหรือไม่ท่านสังเกตเห็นไหมคะว่าขณะที่ภาพได้มีการกองแบบนั้นไม่เห็นมีกระดาษหรือเอกสารใดที่มีลายเซ็นของการป้องกันไม่ให้มีการฉีกหรือนะคะเพราะว่าจากสภาพโกดังที่เห็นอยู่ก็มีปริมาณเพียงพอที่จะเก็บแต่เหตุไฉนท่านถึงย้ายไปที่โกดังที่บางปะกงต่อมาค่ะเมื่อจับกุมแล้วนะคะในการตรวจสอบครั้งแรกที่รัฐมนตรีคลังแถลงและปปสแถลงเหตุใดถึงไม่ตรงกันต่อมาค่ะเอกสารการลงลายมือชื่อกำกับบันทึกการขนย้ายฉันขอให้ถ้าท่านรัฐมนตรีเตรียมมาขอให้ได้ชี้แจงในที่ประชุมและเอกสารการขนย้ายบุคคลที่รับผิดชอบการขนย้ายนี่คือคำถามของคำถามที่สองของฉันค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านมนพรบอกว่าการอบรมสัมมนาใช้เงินมากมายมหาศาล ผมเรียนว่าการอบรมสัมมนาในเครือข่ายของยาเสพติดนั้นใช้เงินน้อยมากนะครับและผมก็เห็นว่า ในแนวทางของการใช้งบประมาณที่ผ่านมา ของการดำเนินการ ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ผม เรียนกราบเรียนท่านประธานไปสักครู่นี้มันเป็นแนวทางที่ทำเพิ่มมาเพิ่มขึ้นมายังไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรไปมากมายเลยนะครับ ในส่วนต่างๆที่ท่านได้พูดบอกว่าการดำเนินการ ในเรื่องของการเก็บของกลางหรือการขนย้าย ผมได้สอบถามปปส.แล้วได้ตอบคำถามว่าเป็นไปตามแนวทางรูปแบบของสากลที่ดำเนินการไว้ทุกประการนะครับในส่วนต่างๆเหล่านี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ผมก็บอกว่า ผมทำหนังสือไปเมื่อวาน ให้เลขาธิการปปส.เนี่ยได้ดำเนินการให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขนย้ายเคตามีน เรียนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ตามที่สำนักงานปปส.ได้ตรวจยึดเคตามีน สิบเอ็ดจุดห้า ตันเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สำนักงานปปส.จัดทำ คำสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขนย้ายเคตามีนดังกล่าวและให้รายงานให้ทราบภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้มันยังเช้าไปนิดหนึ่งเขายังคงทำให้ไม่ทันแต่เรียนว่าเรื่องนี้จะต้องเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนหรือผู้คนหรือท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับทราบในในทุกประเด็น นะครับ และการตรวจสอบท่านอาจจะบอกว่ามันช้า นะครับแต่ ทางราชการเขาก็บอกว่ามันมีของกลางมากมาย นะในการที่ได้ตรวจจับ ในจีนไต้หวันเนี่ย เป็นคอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์กระสอบละยี่สิบห้ากิโลกรัม มันมีสารอำพราง สารอำพรางตัวนี้เนี่ย ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้อยู่มันก็เป็น เมื่อสืบทราบมาล่าสุดเนี่ยเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตนะครับซึ่งเป็นสารสีม่วงและมันมีผลึกคล้ายๆกับเคตามีน ในส่วนของการส่งไปนั้นเนี่ย นอกจากเคตามีนแล้ว ยังมีพวกอีเฟดรีนนะอีเฟดรีนคือสารตั้งต้นของไอซ์ และยาบ้านะครับในการดำเนินการต่างๆในเรื่องของการขนย้ายทั้งหมดเนี่ย เป็นอำนาจ ของเลขาธิการปปส.ซึ่งการดำเนินการต่างๆและปปส.จะต้องบูรณาการจากหน่วยงานอื่นเพื่อทำคดีและคดีในเรื่องของ เบาะแสหรือเหตุเกิด ที่จีนไต้หวัน เป็นอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการคดีเป็นเรื่องของอัยการ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องทำสำนวนหลักฐานให้ชัดเจน มันอาจจะใช้เวลาไปบ้างนะครับอันนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เราทำ ง่ายทำง่ายก็คือเอาเทสคิทไปตรวจแล้วมันก็ออกมาเป็นสีม่วงแล้วมันก็หน้าแตกกันเป็นอย่างที่ว่านี้ผมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นความพลาดที่เกิดขึ้นแต่มันไม่เคย เกิดเกิดการตรวจพบ ไตรโซเดียมฟอสเฟตในประเทศไทยนี่เป็นครั้งแรกนะ ยู เอ็น โอ ดี ซี ได้มาแถลงข่าวกับเราด้วยผู้แทนของ ยู เอ็น โอ ดี ซี และผู้แทนของ ดี อี เอ นะครับก็ได้ ปรึกษาหารือกันว่า เคมีตัวใหม่หรือสารตั้งต้นตัวใหม่มันมีการพัฒนาไปเยอะถ้าเราเรียน เคมี ในมหาวิทยาลัยจากหนึ่งร้อยสองธาตุเป็นหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดธาตุมันมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนี่ย ดี อี เอ และอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็จะมา สังคายนา และเชิญโดยปปส.เนี่ยเป็นผู้เชิญทั้งหลายเนี่ยเข้ามาสังคายนาใน เคมีภัณฑ์ตัวใหม่นะครับในวันพุธที่จะถึงข้างหน้านะครับอีกเจ็ดวันก็จะมีการดำเนินการสังคายนาเรื่องของเคมีภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยาเสพติดที่มีความเกี่ยวข้องตรงนี้จึงขออนุญาตตอบ ผ่านท่านประธานเพื่อให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่หวังดี กับประเทศชาติขอบคุณครับ
ครับเป็นการ ท่านมณพรจะมีอะไรเลยครับ
ดิฉันเหลืออีกหนึ่งคำถามค่ะท่านประธาน
ถามได้แค่สองครั้งแค่นั้นแต่อนุญาตครับเชิญอีกครั้งครับ
ขอบพระคุณค่ะ ท่านประธานคะคำถามสุดท้ายของดิฉันนะคะ ก็คือในขณะที่ล็อตแรกที่ทางไต้หวันส่งกลับส่งไปแล้วก็ได้ตรวจสอบพบว่ามีสารยาเสพติดอยู่ แล้วชายไทยที่ท่านได้เอ่ยถึงที่ชื่ออภิชาตินั้นที่เป็นคนส่งของไปยังประเทศไต้หวันผ่านบริษัทชิปปิ้งนั้นนะคะขณะนี้ท่านได้พบเจอบุคคลดังกล่าวหรือเปล่าหรือยังนะคะแล้วในท้ายที่สุดค่ะฉันก็ต้องบอกท่านว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าเป็นเพียงมวยล้มต้มคนดูนะคะแล้วก็ขอให้ท่านได้จริงใจต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ล้มเหลวทุกด้านยาเสพติดซื้อง่ายกว่าขนม นายทุนรวยขึ้น คนจนล้นประเทศแล้วท่านนายกรัฐมนตรีจะกอดตำแหน่งไว้เพื่ออะไรขอบคุณค่ะ
เชิญรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมว่า ท่านมณพรเนี่ยเป็นคนดีเลยนะ แต่สุดท้ายท่านก็มากระแดะกระแด ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งผมก็เรียนแล้วว่า แนวทางของการปราบปรามยาเสพติด เป็นเรื่องที่ทำให้ชัดเจนที่สุดขอเวลาท่านดูอีกสักหกเดือนนะท่านจะรู้ว่า มันจะเป็นไปตามแนวทางที่ผม ได้พูดไว้หรือไม่อย่างไรนะครับรูปแบบของการดำเนินการตรงนี้เนี่ยมันจะชัดเจนและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วเราจะลืมเรื่องยาเสพติดไปได้มากนะครับในเรื่องของผู้ที่ดำเนินการเช่าโกดังหรือขนย้ายในอภิชาติแซ่ห่อตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ราชการเนี่ยก็ได้ได้ดำเนินการติดตามอยู่นะครับแล้วก็รับทราบว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในบ้านป่าโหล ตำบล แม่เมาะ อำเภอเชียงดาวนะครับเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการติดตามอยู่นะครับยังไม่พบตัว แต่ได้ดำเนินการในขั้นตอน ที่คิดว่าจะสามารถติดตามได้ถ้าหากว่าไม่สาไม่ไม่ข้ามไปต่างประเทศนะครับอันนี้ขอให้สบายใจแล้วเรื่องมวยล้มต้มคนดูเนี่ย ผมก็เรียนแล้วไงว่าผมเนี่ยเน้นในเรื่องของการยึดทรัพย์ แต่ในเรื่องคดีความเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องทำต่อไปเท่าเดิมแต่เราจะเพิ่มเรื่องการยึดทรัพย์ออกมาตรงนี้ให้เกิดความชัดเจนขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับประท้วงครับ
ท่านจิรายุครับ
ท่านประธานคะ ดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย
ท่านมณพร
สักครู่ท่านรัฐมนตรีได้ชา
ท่านมณพรเดี๋ยวขอท่านจิรายุก่อนครับ ขออภัยนะครับท่านจิรายุมีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าผู้ถามนี่เหลือตั้งเจ็ดนาทีผู้ตอบนี่เลยมาสองนาทีกว่าแล้ว แต่เวลาผู้ถามเกินท่านประธานท้วงแล้วท้วงอีก และผู้ตอบก็ตอบเกินเวลาจริงๆท่านไม่มีสิทธิ์ตอบแล้วนะครับจริงๆผมอยากจะรู้ด้วยว่าท่านโดนแหกตาหรือเปล่า แต่ท่านก็ตอบไม่ตรงประเด็นและท่านไปว่าผู้ถามว่ากระแนะกระแหนเนี่ยผมว่าท่านเป็นรัฐมนตรีนะครับท่านต้องถอนครับ ฝากท่านประธานวินิจฉัยครับ
ขออภัยท่านจิรายุผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ กระทู้ถามสด ด้วยวาจา เราจะกำหนดเวลา คนละสิบห้านาทีครับอันนั้นผมยอมรับนะครับว่า ผมอนุโลมให้ ครับต้องขออภัยเชิญท่านมนพรครับมีอะไรครับ
ท่านประธานคะจากที่ท่านรัฐมนตรีได้ใช้คำ ต่อว่าต่อขานดิฉันว่ากระแนะกระแหนอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้ถอนคำพูดนี้ และนอกจากนั้นค่ะสิ่งที่ดิฉันในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำเสนอต่อปัญหาแน่นอนค่ะการเสนอนำปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาหลักของประเทศท่านควรจะตอบในแนวทางว่าท่านจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่ไม่ใช่มาตอบกระแนะกระแหนกลับคืนมาดิฉันเช่นนี้ค่ะขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ถอนคำพูดค่ะ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ผม ยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้ ตั้งใจกันได้กระแหนเพราะผมไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นคำพูดที่ทำให้ เกิดความรู้สึกว่าไม่ดีนะผมถอนครับขอบคุณครับ
ครับ ถอนแล้วนะครับ เป็นผมขออภัยตะกี้นี้ผมจำสับสนนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นกระทู้ถามสดด้วยวาจา มีเวลาถามได้สามครั้ง ผมไปจำว่าเป็นกระทู้ถามทั่วไป <laughs> ขออภัยครับท่านท้วงถูกต้องแล้วครับ